เพราะฉะนั้นมันจมครึ่งหนึ่งอ่ะแปลว่าความหนาแน่นก็เป็นครึ่งหนึ่งครับจำไว้เลยเพราะนั้นเราได้แล้วนะครับว่าความหนาแน่นของของเหลวเนี่ย อ่าโทษทีความหนาแน่นของวัตถุเนี่ยก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ หนึ่งจุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ด อะไร ศูนย์จุดเจ็ดห้า ง่ายป่ะข้อนี้อ่าเพราะนั้น โจทย์ข้อนี้ถ้านำวัตถุนี้ไปลอยในความหนาแน่นหนึ่ง ตัวมันเอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็แปลว่ามันจะต้องจมเท่าไหร่ครับ สามในสี่ถูกป่ะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันเป็นสามในสี่ของหนึ่งไง จมสามในสี่แปลว่าทำไมครับมันต้องจมหกกว่าๆจากสิบจะลอยพ้นน้ำสิบได้ไหม ไม่ได้ข้อนี้ผิด ข้อสองวัตถุมีความถ่วงจำเพาะเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ในเมื่อมันมีความหนาแน่นเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า น้ำมีความหนาแน่นเป็นหนึ่งความถ่วงจำเพาะคือเอา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หารหนึ่งต้องเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ข้อนี้จึงทำไม จึงผิดความถ่วงจำเพาะคือความหนาแน่นวัตถุเป็นกี่เท่าของน้ำโอเคป่ะเป็นกี่เท่าของน้ำนะครับถ้ามันเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า จากหนึ่งก็ต้องเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ข้อสามแรงลอยตัวเท่ากับ เจ็ดจุดห้า ถูกหรือผิด น้ำหนักวัตถุเป็นเท่าไหร่ครับ น้ำหนักวัตถุเท่ากับเท่าไหร่ เออน้ำหนักวัตถุเป็นเท่าไหร่ อันที่สี่กล่องมีน้ำหนักยี่สิบถ้ามาดูอันที่สามเนี่ยแรงลอยตัวเท่ากับ เจ็ดจุดห้า เราก็บอกว่ามวลจากมวลเท่ากับความหนาแน่นคูณปริมาตร โอเคป่ะมวลเท่ากับความหนาแน่นคูณปริมาตรความหนาแน่นของวัตถุคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ปริมาตรคือเท่าไหร่ครับสิบคูณสิบคูณสิบถูกไหมเพราะฉะนั้นความหนาแน่นมันคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อะไรครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรในขณะที่ตัวนี้ก็คือลูกบาศก์เซนติเมตรตัวหลังคูณเข้าไป มันจะตัดกันถูกป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบห้าอะไร เจ็ดสิบห้ากรัมถูกป่ะเจ็ดสิบห้ากรัมเจ็ดสิบห้ากรัมเท่ากับ เจ็ดจุดห้า นิวตันใช่หรือป่ะ ใช่ป่ะ ดูดีๆ เจ็ดสิบห้ากรัมก็คือศูนย์จุดอะไรครับ เจ็ดสิบห้าส่วนพันกิโลกรัมไงถูกป่ะ กิโลกรัมแล้วอยากถ้าเราอยากจะอยากจะแปลงไปเป็นนิวตันเนี่ยไอตัวเนี้ยต้องเปลี่ยนไปเป็น m อะไรครับ mg นะต้องเปลี่ยนไปเป็น mg โอเคป่ะเพราะนั้นข้อนี้ก็จะคำนวณได้แล้ว g คือสิบคูณเข้าไปดูเทียบได้ ผ่านนะครับแล้วก็ไปเทียบกล่องได้นะครับกล่องก็ได้อ่างั้นข้อนี้พี่ขอผ่านนะครับหัวใจคือตรงนี้นะที่พี่อยากจะพูดแบบเร็วๆนะครับ นะหัวใจคือตรงนี้ อ้าวผ่าน เรื่องถัดมาเรื่องถัดมานะครับที่ จัดนิยมออกเพิ่มเติมนะครับจัดนิยมออกเพิ่มเติม น่าจะเป็นส่วนสุดท้ายที่พี่จะสอนได้แล้ว อ่าถ้าเป็นไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับ ไฟฟ้าเพิ่มเติมเนี่ย จะมีสองอันที่อยู่ในม.ปลายที่เขาจะดึงเอามาออกนะครับอันแรกคือไฟฟ้าสถิต ไฟฟ้าสถิตไฟฟ้าสถิตที่ชอบออกคือหลักง่ายๆประจุเหมือนกันจะดูดหรือผลัก ผลักกันประจุต่างกันจะทำไมกัน ดูดกันวัตถุที่มีประจุ เจอวัตถุที่เป็นกลางจะทำไมกัน วัตถุที่มีประจุจะดูดวัตถุที่เป็นกลางนะครับจำไว้ วัตถุที่มีประจุจะดูดวัตถุที่เป็นกลาง นะอันนี้คือประจุเหมือนกันจะผลักกันนะครับประจุเหมือนกันจะผลักกัน ประจุต่างกันจะ ต่างกันจะดูดกัน นะแล้วก็วัตถุที่มีประจุนะครับ จะดูดครับจะดูดวัตถุที่เป็นกลาง ไฟฟ้าสถิตนะไฟฟ้าสถิต อีกอันหนึ่งเป็นบทแม่เหล็กไฟฟ้า ถ้าเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยรูปเดียวเลยครับน้องรูปเดียวเลยคือสมมุติว่าเรามีแกนเหล็กเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย พี่เอา สายไฟไปพัน นี่นะพันวาดให้สวยหน่อยนะใช้ปากกาสองสีก็ดีนะครับน้องไปพันงี้ นี่อันนี้คือข้อสอบหากินเลยนะแล้วเอาไปต่อไว้กับแบตเตอรี่ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกฝั่งนี้เป็นขั้วลบอันนี้คือแบตเตอรี่ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาจะเป็นแม่เหล็ก เหนือ ฝั่งไหนครับ ฝั่งไหนครับสอนไปเลยดีกว่าจะได้จบๆไปไม่ต้องอ่านเรื่องนี้แล้วอันนี้คือตรงนี้มันคือแกนเหล็ก ตัวนี้คือแกนเหล็กนะครับแกนเหล็กปกติมันไม่ใช่แม่เหล็กนะแต่ถ้าเราเอาขดลวดไปพันแล้วปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไป นี่คือกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าที่เข้าไปมันก็ต้องเข้าอย่างนี้ถูกป่ะวนเข้าไปแบบนี้แล้วก็อ้อมไปข้างหลัง นะแล้วก็ออกมาด้านตรงข้ามคือด้านนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับจำไว้เลยว่าใช้กฎมือขวา สี่นิ้วกำตาม กำตาม กระแสนิ้วโป้งเป็น ขั้วเหนืออ่าเพราะฉะนั้นมือจะเป็นอย่างนี้ครับวาดตามพี่แล้วกันนะวาดหลังมือไว้ อันนี้คือมือขวาครับ เห็นป่ะสี่นิ้วกำตามทิศกระแสนิ้วโป้งที่ชี้จะเป็นขั้วเหนือโอเคป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสี่นิ้วกำเนี่ยจะต้องกำตบเข้าไปข้างในลักษณะการกำอย่างอย่างนี้ครับมันจะต้องเป็นไงครับกำอ้อมจากข้างล่างวกกลับเข้าไปข้างบนถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นหลังมือถูกไหมจะเห็นแบบนี้ครับเป็นหลังมือจากนั้นนิ้วโป้งชี้ไปทางไหนครับทางซ้ายแปลว่าอันนี้เป็นขั้วเหนืออันนี้เป็นขั้วอะไรขั้วใต้ครับ เนี่ยนิ้วโป้งข้างขวาเนี่ยจะชี้ไปทางขั้วเหนือ ข้อสอบออกแค่นี้ อาจจะมีแม่เหล็กหลายอันแล้วถามว่าทำไมครับสนามแม่เหล็กมันเป็นยังไงไม่มีอะไรเลยนะแล้วถ้าเขาจะถามต่อเนี่ยเราก็ค่อยมารู้ต่อว่าแม่เหล็กเหนือกับแม่เหล็กใต้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติคือ ไอตัวสนามแม่เหล็กจะพุ่งออกจากอะไรครับ ขั้วเหนือพุ่งเข้าสู่ขั้วอะไร ขั้วใต้แล้วก็วกกลับแบบนี้ โอเคปะวกกลับแบบนี้นะครับพุ่งออกจากขั้วเหนือแล้วพุ่งเข้าสู่ขั้วใต้ โอเคเนาะพอเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพี่เอาเข็มทิศไปวางไว้ตรงนี้เข็มทิศจะชี้ไปทางไหน เข็มทิศนะครับเข็มทิศจะชี้ตามทิศสนามแม่เหล็ก เข็มทิศจะชี้ตามทิศสนามแม่เหล็กถ้าวางไว้ตรงนี้เข็มทิศจะชี้ไปทางซ้ายตามทิศอันนี้เห็นปะ แต่ถ้าพี่วางไว้ตรงนี้นะเข็มทิศวางไว้ตรงนี้เข็มทิศจะชี้ตามที่สนามแม่เหล็กคือพุ่งเข้าสู่ขั้วใต้ แต่ถ้าพี่เอาเข็มทิศไปวางไว้ตรงนี้เข็มทิศจะชี้ไปทางซ้ายหรือขวาครับ ซ้ายหรือขวา ขวา ถ้าวางไว้ตรงนี้ก็ชี้ทางไหนเหมือนกัน ขวาเหมือนกันเขาจะบอกว่าเอาเข็มทิศไปวางแล้วมันชี้ยังไง ถ้าข้อสอบยากๆเขาก็จะเอาแกนเหล็กเนี่ยไปพันขนลวดก่อนเพื่อให้เรารู้ว่าอันไหนเหนืออันไหนใต้โอเคป่ะเสร็จแล้วเราค่อยเอาตัวนี้มาวาดสนามแม่เหล็กออกมาแล้วเอาเข็มทิศไปเช็คอีกทีหนึ่งข้อสอบซับซ้อนจะมีแค่นี้ครับ อันนี้คือสนามแม่เหล็กจบ นะถ้าใครไม่แม่นเนี่ยเพื่อนคนไหนพอรู้เรื่องเนี่ยไปติวเพื่อนนิดนึงนะอันนี้กันเหนียว กันเหนียวนะครับปีเว้นปีนะครับปีเว้นปี ปีเว้นปีนะครับอันนี้คือข้อที่ยี่สิบเอ็ดในชีตพวกเรานะครับสนามแม่เหล็กส่วนไฟฟ้าสถิตจะเป็นข้อที่สิบหกโน้ตไว้ หมดเวลา <laughs> โอ้พี่ปั่นมากเลยนะ อ่าแต่แต่ เรามาดูแผนสำรอง แผนสำรองคืองี้นะครับเรื่องสุดท้ายที่พี่อยากจะฝากพวกเราเนี่ย คือพวกเรากล้ายอมรับความจริงปะ กล้าปะ ถ้ากล้าพี่จะพูดไม่กล้าไม่พูด กล้าใช่ปะอ่าถ้ากล้ายอมรับความจริงนะ เดี๋ยวเล่าสงครามโลกให้ฟังแล้วกัน ถ้าไม่เล่าก็ไม่ใช่พี่ค่ะอ่าสมมุติว่านี่คือประเทศอะไรครับเป็นรองเท้าบูท อิตาลีค่ะแล้วตรงนี้จะต่อมาเป็นสเปนฝรั่งเศสมีตรงนี้ตรงนี้เป็นช่องแคบยิบรอลตา ตรงนี้ฝรั่งเศสตรงนี้ประเทศอะไรครับเป็นหมู่เกาะเป็นเกาะ อังกฤษตรงนี้ประเทศอะไร รัสเซียอยู่นี่ครับรัสเซียอยู่นี่ ตรงนี้อะไรครับ เยอรมันใช่เยอรมัน อันนี้อังกฤษ อ้าว ตอนนี้นะเปรียบเสมือนพวกเราเนี่ย เปรียบเสมือนพวกเราเนี่ยเป็นประเทศอังกฤษในยุคที่ฮิตเลอร์เรืองอำนาจ สวัสดิกะน่าไม่รู้หันไปทางไหนนะฮิตเลอร์เรืองอำนาจพอฮิตเลอร์เรืองอำนาจในยุคนั้นนะคนเราไม่ได้คิดแบบนี้นะว่าฮิตเลอร์แพ้นะฮิตเลอร์ตอนนั้นนะเจ๋งมากเรืองอำนาจยึดยุโรปได้หมด พอยึดได้หมดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออังกฤษเนี่ยจะโดนโดดเดี่ยวถูกป่ะ ตอนนั้นอังกฤษวางแผนยังไงรู้ป่ะ อังกฤษวางแผนว่า อังกฤษต้องแพ้เยอรมันแน่ๆดูวิธีคิดเขานะ อังกฤษต้องแพ้เยอรมันแน่ๆแต่ต้องไม่แพ้ <laughs> อังกฤษบอกงี้อังกฤษบอกว่าถ้าวันหนึ่งเยอรมันมายึดเกาะอังกฤษเนี่ยสิ่งที่อังกฤษจะทำนะครับคืออังกฤษไปตั้งสำนักงานหน่วยสืบราชการลับที่ประเทศอะไรครับด้านตรงข้ามของแอตแลนติก อเมริกาสิ่งที่อังกฤษทำก่อนเพื่อนเลยนะก่อนที่จะไปรบกับชาวบ้านนะอังกฤษทำสองอย่างอย่างแรกคือตั้งหน่วยถอดรหัส เครื่องถอดรหัสของเยอรมันเพื่อเอาชนะเรื่องการข่าวก็คือ ถ้าเปรียบเป็นเราก็คือข้อสอบออกตรงไหนไม่ออกตรงไหนถูกป่ะกับอีกอันหนึ่งคืออังกฤษเนี่ยไปตั้งหน่วยสืบราชการลับกับสำนักงานที่ประเทศอเมริกาถ้าอังกฤษโดนฮิตเลอร์ยึด อังกฤษจะอพยพคนไปอยู่อเมริกา แล้วทำสงครามกองโจร กับฮิตเลอร์ โดยใช้อเมริกาเป็นฐานเพราะฉะนั้นสิ่งที่อังกฤษทำก่อนเนี่ยอังกฤษจะ หาคนถอดรหัสแล้วก็ไปติดต่อประธานาธิบดีสหรัฐเพื่อเตรียมอพยพครับ เพื่อเตรียมอพยพ ถ้าเปรียบเป็นตัวเราตอนนี้เนี่ย ข้อสอบเตรียมอุดมคือฮิตเลอร์เรืองอำนาจ ยากที่จะเอาชนะถือว่า เราต้องวางแผนว่าเผื่อเราจะทำไมก่อน ติดหรือไม่ติด ไม่ติด ต้องวางแผนก่อนนะว่าถ้าเผื่อเราไม่ติดเนี่ยเราจะทำยังไงถือว่าถ้าเราไม่ติดจะทำไงครับ ถ้าไม่ติดพี่แนะนำนะให้เรียนม สี่ ล่วงหน้าไว้ก่อนครับม สี่ ล่วงหน้าความหมายคือหลังสงกรานต์นะครับ หลังสงกรานต์เนี่ยจะเป็นหลังสงกรานต์ที่ ต้องอึด หลังจากสอบเตรียมเสร็จพวกเราจะไม่มีแรงอ่านหนังสือต่อถูกป่ะแต่ว่าหลังสงกรานต์เนี่ยต้องเรียนม สี่ ล่วงหน้าเพราะว่าถ้าเรามองไปเนี่ยม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ยนี่คือม สี่ นี่คือม ห้า นี่คือม หกนะเขาสอบเข้ามหาลัยกันตอนไหนครับน้อง ปลายปีม หก หรือกลางปีม หก กลางปีม หก เขาสอบเข้ามหาลัยตอนกลางปีม หก ถ้าเกิดว่าตอนที่น้องอยู่ม สี่ น้องไม่เรียนล่วงหน้า น้องจะไปอ่านทันปะ ไม่ทันแปลว่าสอบไม่ติดเตรียมแล้วยังเอ็นทานไม่ติดด้วย ชีวิต โอเคป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนม สี่ ล่วงหน้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือแม้ว่าสอบเตรียมไม่ติดแต่เราเรียนล่วงหน้าตอนสนามสอบเข้ามหาลัยเนี่ยวัดใจกันอีกทีหนึ่งนะพี่เห็นเด็กไม่ติดเตรียมแต่ติดหมอศิริราชหมอจุฬาเพียบเลย แล้วจะไปกลัวอะไรกับการติดหรือไม่ติดเตรียมถูกป่ะ เพราะนั้นหัวใจคือต้องเรียนมปลายล่วงหน้านะอันนี้เป็นแผนสำรองกรณีที่ไม่ติดเตรียมก็โยกย้ายไปอยู่อเมริกาใช่ป่ะ <laughs> แล้วค่อยกลับมาสู้ใหม่ถูกป่ะค่อยกลับมาสู้ใหม่แล้วค่อยคิดแผนที่จะทำไมครับไปอ่านหนังสือสู้ในเดือนสองเดือนนี้โอเคป่ะอันนี้คือวิธีคิดของคนฉลาดนะครับ คนฉลาดคนฉลาดเนี่ยไม่ได้แปลว่าเรียนหนังสือเก่งอย่างเดียวนะครับต้องเข้าใจวิธีคิดในการจัดชีวิตของเราให้เป็นด้วยถูกไหมอันนี้สำคัญมาก นะกับอันที่สองคือระหว่างที่เราเรียนเนี่ยอย่าละทิ้งความเป็นคนนะน้องความเป็นคนคืออะไร กักอะบางทีเพื่อนให้สอนก็ไม่สอนกลัวมันติดฉันไม่ติด เสียเพื่อนไปคนหนึ่งเพื่อไปวัดดวงกันว่าไม่รู้ว่าเราจะติดเตรียมหรือเปล่าเป็นความคิดที่โง่มากเลยนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเผื่อแผ่ด้วยระหว่างเรียนเนี่ยอย่าเสียความเป็นคนนะครับ นะไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไปอยู่โรงเรียนเตรียมเราจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวซึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครเอาใช่ป่ะมันไม่ได้อะไรนะจากการเข้าไปอยู่โรงเรียนเตรียมเนาะอันนี้คือสิ่งที่พี่ฝากไว้ อ่าแล้วก็ขอฝากอันสุดท้ายนะครับอวยพรแล้วกัน นะเนื่องจากเวลาก็จำกัดแล้ว จินตนาการว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นรุ่นพี่เราคนนั้นที่คุณแม่เสีย นะถ้าเราเป็น รุ่นพี่คนนั้นที่คุณแม่เสียเนี่ย สิ่งที่เรายังต้องทำก็คือยังต้องทำให้อนาคตของตัวเราดีถูกปะ นะแล้วหัวใจของการเปลี่ยนตัวเองเนี่ย จำไว้เลยนะครับ เปลี่ยนได้ทุกวันครับ เปลี่ยนได้ทุกวัน ตอนนี้จากที่เคยขี้เกียจเนี่ยเลิกคิดเลยนะ ตัดอดีตทิ้งแล้วก็ทำไมครับ ถ้าพรุ่งนี้ขยันก็คือเปลี่ยนแล้วนะ ถ้าเมื่อวานนี้ยังอ่านหนังสือไม่ตรงประเด็นเนี่ย แล้ววันนี้กลับมาอ่านหนังสืออย่างที่พี่แนะนำตรงประเด็นขึ้นก็ทำไมละ ก็เปลี่ยนแล้วถูกป่ะ เพราะฉะนั้นขอให้น้องพี่นะครับ เปลี่ยนทุกครั้ง เปลี่ยนทุกเวลาที่เราเห็นข้อบกพร่องของตัวเอง อันนี้จะเป็นหัวใจในการทำให้ชีวิตเนี่ยก้าวหน้านะ ไม่ว่าเราจะนะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในตอนต้นเนี่ย แต่ว่าตอนท้ายจะจะดีเสมอ โอเคป่ะ จะดีเสมอนะครับ แล้วก็ข้อสอบที่เหลือที่อยู่ในชีตพวกเราเนี่ย เข้าไปที่ เว็บไซต์ on demand กดปุ่มไปที่ clear หรือ online solution นะครับ ถ้าเป็น online solution น้อง key username password ตัวนี้เนี่ย มันจะมีเฉลยละเอียดข้อที่เหลือที่พี่ไม่ได้สอน โอเคป่ะ ต้องสัญญากับพี่ว่าห้ามดูเฉลยก่อนทำเองนะครับ ดูไปแล้วเหมือนคนโง่อะเพราะดูเฉลยมันไม่ได้แปลว่าเราจะทำไมครับ เราจะทำเองได้ในห้องสอบใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกทำเองก่อนแล้วต้องจับเวลาด้วยนะ ให้ข้อละนาทีอ่ะสองนาทีครึ่ง ให้ข้อละสองนาทีครึ่ง แล้วช่วงใกล้ๆสอบเตรียมเนี่ย ให้น้องเข้ามานะครับ มันถึง สามสิบเอ็ด มีนานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงไหนใกล้สอบเตรียม หรือเราทำโจทย์ที่อยู่ในชุดนี้เนี่ย แล้วทำไม่ได้เนี่ย กดมาอีกปุ่มหนึ่ง key username password ตัวเดียวกันนะ แล้วถามเข้ามาเลย โดยเฉพาะเนื้อหาที่อยู่ในชีตเล่มนี้เนี่ย จะประกันตอบกลับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อยู่แล้ว อันนี้คือสิ่งที่พี่พอจะช่วยพวกเราได้ โอเคนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นน้องที่เรียนหรือไม่เรียน on demand นะ ใครก็เข้ามาแล้วก็ key username password ตัวนี้ได้นะครับ ให้กับทุกคน ให้กับทุกคน แล้วก็มีเพื่อนที่ไม่ได้มาวันนี้เนี่ย จะสำเนาให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนเข้ามาใช้พวกนี้เนี่ยได้นะ อย่าไปหวง อย่าไปหวง อย่าไปกัก ไม่มีประโยชน์ สู้กับตัวเองดีกว่า อย่าไปสู้กับเพื่อน ใช่ป่ะ เป็นมิตรกันนะ อันนี้คือพี่ฝากไว้ ขอให้พวกเรานะครับ เปลี่ยนตัวเองเสียเดี๋ยวนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการสอบเข้าโรงเรียนเตรียมนะ ติดกันทั่วหน้า หรือถึงแม้ว่าจะมีอะไรผิดพลาด ขอให้มีภูมิคุ้มกันนะครับ นะ สู้ด้วยตัวเองต่อ แล้วก็เปลี่ยนตัวเองต่อ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในปลายทางทุกคนนะครับ นะ เป็นเข้ามหาลัยอย่างที่ตัวเองต้องการ อยู่ในอาชีพที่เรารักจริงๆนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับ สาธุ